วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม นะครับยิงยาวจากเชียงใหม่ ไป ชลบุรี นะครับหาดบางแสน จากเชียงใหม่ครั้งที่แล้ว ครูดอยสี่คูณสี่ได้พาทุกท่าน ยิงยาวจากจังหวัดนครปฐมขึ้นมาเชียงใหม่ นะครับรอบนี้ จะพาไป เลยภาคกลางไปบ้างนะครับ ที่บางแสนกับ อีซูซุ สองพันยี่สิบสี่ และมาดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ว่าจะทำได้เท่าไหร่ นะครับรอบที่แล้ว สิบสามจุดห้า กิโลต่อลิตร นะครับรอบนี้ก็จะขับสไตล์เดิมครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ขับ ร้อย ร้อยยี่ มาดูความประหยัดน้ำมัน นะครับ จาก การ เทียบอัตราการประหยัดน้ำมัน ของกระบะ ทุกๆค่ายของประเทศไทยจะทำให้ทราบว่าอีซูซุประหยัดมากนะครับ สิบหก โลลิตร นะครับแต่เราจะมาขับแบบสไตล์ครูดอย มาดูว่าจะสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าไหร่ นะครับกับ นี่นะครับอของแต่งรอบคันนะครับของค่าย ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ ที่เราจะมาเช็คลมยางกันก่อนเพื่อเดินเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง นะครับ ตอนนี้เราเติมน้ำมันไป สองพัน กับระยะทางที่กำลังจะไปนะครับ บางแสนใช้เวลาคร่าวๆประมาณ แปดชั่วโมงห้าสิบเก้านาที จะถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที มาดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันว่าจะ หมดเท่าไหร่ ขณะนี้เราเข้าพื้นที่ จังหวัดลำพูนแล้วนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ สิบสาม โลลิตร เหยียบร้อยร้อยยี่มานะครับ จากเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง ตอนนี้เรามาถึงลำปางแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกเจ็ดชั่วโมงสี่สิบสามนาที พื้นที่ลำปาง นะครับอีกหกร้อยกว่ากม ขับด้วยความเร็วแปดสิบร้อยร้อยยี่นะครับบางจังหวะ ตอนนี้อัตราประหยัดน้ำมันขึ้นมาที่ สิบสามจุดหนึ่ง โลลิตร อัตราประหยัดน้ำมันยังคงอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง โลลิตร นะครับเมื่อกี้เหยียบมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เหลือเวลาอีกหกชั่วโมงกับสี่สิบเก้านาทีกับระยะทางห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กม ทางยาวๆโล่งๆนะครับ ทางยาวๆโล่งๆก็ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เหยียบไปยาวๆครับ นี่เรามาถึงที่ปตท.จังหวัดตากแล้วนะครับ นี่ก็มาพักรถ ครับ นะครับขับแบบสไตล์ครูดอยครับ ขับแบบไม่กลัวอัตราประหยัดน้ำมันเลยนะครับวันนี้พาเจ้า อีซู สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดินทาง ช่วงกลางวันนะครับ ไปที่ บางแสน แวะพักรถที่ปตท.จังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับอีกประมาณ หกชั่วโมง กับระยะทางห้าร้อยกว่ากิโลเมตรครับ เข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรกำแพงเพชร ตอนนี้เรามาถึง จังหวัดกำแพงเพชร แล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ จังหวัดนครสวรรค์ เหลืออีก สี่ชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีกับระยะทางสี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร จะถึงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง กิโลลิตรนะครับ ความเร็วอยู่ที่ ร้อย ร้อยยี่ นครสวรรค์ตรงไปเลี้ยวซ้ายพิษณุโลกพิจิตร เราจะ ตรงไปนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ สิบสามจุดสอง โลลิตรนะครับขึ้นมา อัตราประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่ลดความเร็วลงบ้างเล็กน้อย รถเยอะมากครับ แน่นมาก นี้เรามาถึงจังหวัด ชัยนาทแล้วนะครับกำลังจะเข้าสิงห์บุรีแล้วก็อ่างทองอยุธยาครับตามลำดับ เหลือเวลาประมาณสามชั่วโมงกว่าครับจะถึงที่หมายปลายทาง ตอนนี้เรา กำลังจะเข้าสู่จังหวัด สิงห์บุรีนะครับผ่านชัยนาทมาแล้วครับ อีกประมาณสองร้อยกว่าโล ครับ ครับเวลาสามชั่วโมงถ้วนจะถึงหาดบางแสนนะครับ เรากำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดอ่างทองครับ ตอนนี้เราอยู่ในจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆจะถึง หาดบางแสนเราจะใช้เส้นเลี่ยงเมืองนะครับ เพื่อผ่านกรุงเทพไปที่จังหวัดชลบุรีนี้อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสามจุดสาม โลลิตรนะครับ เพิ่มขึ้นมา จากการใช้ความเร็วคงที่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตอนนี้เราก็ ออกจากจังหวัดอยุธยามานะครับ จะออกเส้นเลี่ยงเมืองนะครับ เส้นบางนา เพื่อเลี่ยงรถติดจากกรุงเทพนะครับ อีกประมาณชั่วโมงนิดๆครับจะถึงที่หมายปลายทาง ตอนนี้รถเยอะมาก ทางด่วน รอบที่สองแล้วนะครับ เขตรามคำแหง มุ่งหน้า ชลบุรี บางแสนนะครับ รถเยอะมากครับ รถเยอะมาก ตอนนี้เราก็มาถึง หาดบางแสนแล้วนะครับ กับการเดินทาง แปด ชั่วโมงจากเชียงใหม่ สู่ บางแสน นะครับ ทะเลบางแสน ผู้คนหนาแน่นครับ รถเยอะมาก สรุป อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตร ด้วยระยะทาง เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ วันนี้คุณดอยสิงห์สีก็ พาทุกท่านมา ถึงที่หมายปลายทาง กับการทดสอบอัตราการประหยัดน้ำมัน การ ขับขี่นะครับทางไกล ที่แบบ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ ขับเต็มที่เหยียบเต็มที่ ไป สองพัน บาทนะครับ เหลือๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ขาเดียวนะครับ ขากลับก็ คาดว่าจะหมดน้ำมันประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม นี้เราก็พาเจ้า อีซู สองพันยี่สิบสี่ จากเชียงใหม่มาทะเลบางแสนนะครับ ตอนนี้มาที่เขาสามมุก นะครับ กับระยะทาง เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตร นะครับ หาชุดแต่งรอบคัน นะครับ โดยผู้ดอยซีคุณซี นะครับ วันนี้ขับมาถึงทะเลแล้วครับ นะครับ บรรยากาศทะเลสวยงามมากครับ หาดลับนะครับ ลงทางนี้เลยนะครับ มีบันไดอยู่ นะครับ นี่ครับ เรดเทมนะครับ ลงตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ บริเวณหาดลับ ตรงนี้ก็เป็น หาดชายหาดลับนะครับวันนี้คุณดอยสี่คูณสี่ได้พาท่านผู้ชมมาที่อ่า อ่าเรดเทมนะครับ ที่เขาสามมุกนะครับ เดินลงบันไดมาข้างๆคาเฟ่ครับ จะมีหาดลับแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ สามารถมาถ่ายรูปได้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่ผ่านมาทางชลบุรีนะครับ หาดบางแสนก็มาตรงนี้ได้นะครับ